โอ๊ยเจ็บ สวัสดีค่ะ มาพบกับ Maeylin Channel แล้ววันนี้นะทุกคนเราก็จะมาใน EP ที่เป็นอะไรลูกเป็นอะไร ดีใจไง ไม่พบเจอกับแม่ 10,000 ปี <laughs> EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่แบบ มันเป็น EP ดังใน TikTok ดีกว่า มันคือ EP Home Cook ทุกคน ซึ่งปกติแล้วอ่ะ maeylin ก็ทำอาหารให้โตกินอยู่แหละ แต่ว่าไม่ได้หน้าตาสวยเท่ากับ EP นี้หรอกใช้คำนี้ดีกว่า นี่ แล้วด้วยความที่เราอ่ะ ไปเดินตลาดใช่ปะไม่ใช่ตลาดเดินห้าง แล้วไปเจอแบบเนี่ย ไปเจอแบบว่า ไปเจออันนี้ใหม่ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากเลยแก สวยไหม สวยปะ สวย มันสวยมาก มันหน้าตาแบบหวานเหมือนลูกชายเราเลย เราก็เลยแบบ เอ้ย เราทำ EP แบบว่า homecook สวยๆไหม เพราะว่า มันบอกว่าเลิกพูดมากแล้วทำให้กินสักที วัตถุดิบเราก็เดี๋ยวไปขออนุญาตไปขนเสบียงตรงนู้นก่อนนิดนึง เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้นะจ๊ะแป๊บหนึ่ง
วางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้
รอแล้ว ก็คือเราซื้อท็อปปิ้งมาเยอะมาก แต่จริงๆแล้วอะต่อไม่ให้เป็น EP homecook อะก็คือบ้านซื้อของเยอะแบบนี้อยู่แล้ว ใช่ไหมสาวแพร
ใช่
ยังไงคะ วันนี้มีอะไรให้หนูกินบ้างเชฟ
อุ้ยเธอ
วันนี้เราจะทำโอมากาเสะให้เธอกิน
ทับโทรศัพท์ฉันจะรู้ไหมเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ขอเลือกก่อนว่าจะใช้เมนูไหน แต่ว่าก่อนที่จะแบบ
เอาเหมือนโอมากาเสะจริงด้วย
นี่
ลูกค้ารอแล้วนะ
มาช่วงหน้าฝนทุกคน รองเท้าลูก ใส่ไหมเดี๋ยวแม่จับใส่รองเท้า อยากใส่อะสิเอาเท้ามา
ลูกค้ารอนานแล้วค่ะ
เอาเท้ามา ยัดใส่จมูกแม่งเลย
เอ้ยน่ารัก
มาไหนมาลองก่อนเร็วใส่ได้หรือเปล่าลูก ใส่ไม่ใส่
ทำไม ขี้โมโหจังคุณแม่
เอาแบบไหนมากกว่ากัน
อันนี้คือ no spon นะคะ
โนทุกคนโนสปอนนะคะมีแต่แม่สปอนลูก
ทุกอย่างเลยได้ไหม
แล้วก็นี่ซื้อนมแพ้มาให้ด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่เข้าไปด้วยเพราะว่าเสริมสร้างแบบว่า กระดูกให้ลูกชายแล้วก็นี่ปลาไข่ เราไปตามหาหูหนูมันไม่มีอ่ะ
มันเขียนว่าปลาไข่จริงๆใช่ไหมแล้วหนูก็เรียกปลาไข่
ใช่ นี่ปลาไข่ทั้งตัวเห็นไหม
เออ
มาค่ะเราจะมาทำอาหารให้ลูกค้ากินแล้วนะคะอยู่นิ่งๆนิ่งๆจะได้ไม่เจ็บ อย่างแรกเลย เป็น homecook เมื่อกี้ไปอุ่นมาแล้ว มันก็จะมีพวกแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ
ถั่วลันเตาแครอท
ถั่วลันเตาแครอท
ก็คือแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
เพื่อความสวยงามตรงกลางตรงกลาง
ดี
นี่ ถ้วยแบบนี้ข้อดีมันคืออะไรรู้ปะ มันคือจะทำให้หมากินช้าลง หอมปะ หอมเนาะ
น้ำลายใหญ่เลย
<laughs> ให้ลองชิม ลองชิม อร่อยไหม เออ อร่อยอยู่นะแม่ นี่จ้ะแล้วก็ ไป โรยข้างๆ เพื่อความสวยและงาม มาค่ะแล้วเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่อะไรดี ใส่สิ่งที่เราเตรียมมานะจ๊ะในวันนี้นะคะ
นั่นก็คือ ผัก
อีฉันเป็นคนทำเองเลยนะคะทุกคนผักนะคะ อันนี้นะจะเป็นแครอทค่ะ
ด้วยความเสียดายนะคะก็เลยเอามาด้วย
อุ๊ย ได้ยินเสียงปะ
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
มาเลย
หมาเลอเหรอ เลอเหรอเราอ่ะ
พี่สาวแพรบอกว่าสีเขียวของเขาน่ะนะ
<laughs> เอามาสิ อยู่ในกล่องมันก็หมุนๆไง
มันคือฟักทอง แบบนี้ มือละลูก อร่อย มันจะออกเค็มๆหน่อย
เค็มๆ
มันจะได้มีรสชาติลูกจ๋า ลูกกูถึงกับแบบ
ฮะ
มองเครียดเลย มองเครียดเลย แล้วก็จะใส่อันนี้นะ ที่ เป็นนมแพะ ใส่2เม็ด ละกัน ใส่2เม็ดอะ เพื่อเสริมสร้าง กระดูกนะคะ เป็นแบบว่าเหมือนขนมกินเล่นไปเบาๆ เอาอันไหนดี ปลามันคนละแบบ ความใหญ่มันคนละใหญ่อะแน่เลย
ก็มันใหญ่อ่ะไม่รู้สิ
ขอดูก่อนได้ปะ อยากรู้ความใหญ่ของปลา ฉีกยังไงให้ตัวเองแกะลำบาก เริ่มแล้ว มึงมันเป็นแบบนี้ค่ะ มันเป็นชิ้นแบบชิ้นน้อยๆ มันเป็น feel แบบ freeze dry
แต่ถ้าอีกอันก็เป็นตัว
เป็นตัวอะ freeze dry ก็ใส่ไปแบบว่า ขำๆ เล่นเหมือนกันเลยอะ
ขำ
ขำๆ นี่ แล้วก็ อุ้ยหอมว่ะ หอมปะ หอมไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็งับ
หอม หอม หอม
กินก่อนกินหมดก่อน
หอม หอม อันนี้จะเอาอันไหนดีอะ เนี่ย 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 เอาไหนลูก จะกินเอาไหน เอาไหน เอาไหน เอาอันนี้ <laughs> เลือกสองอันนี้ เอาไหน เอาไหน เอาไหนอันนี้เหรอใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม เอาไหนก็สักที่เถอะ
อ่านไม่ออกต้องบอกด้วยหรือเปล่าว่ามันมีอะไร
อันนี้เป็นไก่ลูกอันนี้เป็น ทูน่ารสหอยเชลล์ ฮะ มันพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่แม่เลือก
พูดว่าอะไร พูดว่าอะไรเมื่อกี้ แม่ฟังไม่รู้เรื่องลูกแล้วก็ ผงโรยใส่นิดเดียวพอเนี้ย ระหว่าง อันนี้โหวตนะให้โหวต อันนี้กับอันนี้จะใส่อันไหนดีอันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะมา ใส่อันไหนดี
อันนี้ดู เป็นเนื้อดีเนี่ยอันเนี้ย
เป็นชิ้นเนื้อเนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่จะใส่อันนี้ให้อันนี้จะเป็น
อันนี้อะไรอ่ะ
หนังปลาแซลมอน หนังปลาแซลมอนอบแห้งก็จะแบบว่าอ่ะหนึ่งชิ้นนะคะอันนี้ก็เป็นหนังปลาแซลมอนเหมือนกันแต่ว่า หน้าตามันคนละแบบกันเห็นปะมันจะเป็นแข็งๆแบบนี้
หมดหรือยัง
หมดหรือยังนะอ่ะแม่เดี๋ยวแม่ต้องผสมอันนี้ก่อน อันนี้นะคะก็จะเป็น อย่างที่สุดท้ายหรือว่ายังกำลังลังเลสองอันนี้อยู่มันก็เลยยังไม่สุดท้ายสักที
ไม่รู้สิมันดูน่ากิน
มาดูน่ากินกว่าใช่ไหม อันนี้มันจะเป็นน้ำแบบน้ำสต๊อกที่ต้ม ฟักทองฉันก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเอามา ผสมให้ลูกด้วย อุ้ย เลือดออก
เอ้า
เลือดออกอ่ะ
จะแกะถุงอะนะ
ไม่ใช่ จากอันนี้ที่ทำอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อเพิ่งรู้สึก ใช่เพิ่งรู้สึก เจ็บ เจ็บจังเลย ปกติเราไม่ค่อยให้ออโต้กินเยอะขนาดนี้นะเดี๋ยวอันเนี้ยจะแบ่ง เพราะว่าเดี๋ยวลูกอ้วน
แล้วก็ห่อ น่ากินไหมน่ากินไหม
น่ากินสิ
อาโต้น่ากินไหม
ที่สุด นี่ จะเก็บลืมอีกอันนึงอันนี้เป็นฟีดไดเป็นแบบว่าหนังวัวแต่ว่าน่าจะเป็นสูตรตับ เราจะใส่ให้
ยังมีพื้นที่ให้ใส่ใช่ไหม
นี่ใส่2ก้อนพออะ
อ่า
ให้ลูกชายชิมกันดีกว่าสวัสดีค่ะ แจ๊ดแจ๊ด ขอมือ ขอมือไฮไฟว์ นะกินได้ กินได้ครับมา
กินข้างนอกทำไม
กินในจานดิลูก มึงมันอร่อยจริงปะเนี่ย
เขาเขี่ยฟักทองออกไปเห็นป่ะ
มูฟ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  อ่ะ มากินตรงนี้ แต่หลายๆคนอ่ะไม่ค่อยเข้าใจนะว่าแบบ เอ้ยไอ้ที่แบบว่าที่มันเป็นพวกแบบถาดแบบเนี้ยมันทำให้กินยากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะทำให้แบบว่ามีพัฒนาการในการกินแล้วกินช้าลงหมาจะได้แบบไม่มูมาม แต่อร่อยมากตอนนี้กูฟังเสียงก็คือหิวแล้วแหละ ขอกินได้ไหม แค่กินเท่านั้นหนูก็เหนื่อยแล้ว จะหมดแต่ว่า มันกินยากอะเข้าใจปะ มันกินเว้ยแต่ เฮ้ยลูกกูทอแล้วเดี๋ยวดิ
เหลือแต่ถั่วลันเตา
เออแล้วถั่วลันเตาอ่ะเดี๋ยวหยิบให้โต้นะ กินแต่แค่แบบว่า
มันหนี
มันหนีมันวิ่งหนูก็เลยกินยากเห็นปะเนี่ยอ่ะเห็นปะ อ่ะแม่ตะแคงให้เลยลูกอ่ะ ใส่อะไรก็ได้อย่าใส่ถั่วลันเตาอ่ะถ้วยนะจริงเคยเล่นเกมไอ้ลูกบอลปะ
เออดินน้ำมัน
ที่มันแบบอย่างเงี้ย จริงๆอย่างเงี้ย
คนละเกมคนละเกมคนละเกม
คนละเกมละ ใน EP นี้นะคะที่ออโต้ไม่ชอบกินเลยก็คือ ฟักทอง ออโต้ไม่กินเลยแล้วก็อันเนี้ย
ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตาอ่ะไม่ใช่ว่าไม่กินแต่ว่ากินยากมันกิ้งอ่ะเห็นปะเวลาจะกินนะแม่งกิ้งไปหมดเลย ฟักทองคือแม่งเคี้ยวออกตั้งแต่แรกแล้ว โอเคค่ะทุกคนก็ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปเกี่ยวกับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากทุกคนนะคะเป็นสปอนเซอร์ให้กับน้องด้วยก็แค่ดูคลิปนี้นะคะรวมไปถึงคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะฝากด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะก็บ๊ายบาย